สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Pipat Wongwiwat คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ เดือนมกรานะครับก็ผ่านครึ่งเดือนไปแล้วนะครับ Time flies จริงๆนะครับ เดือนหน้าเดือนกุมภานะครับ ก็จะมีเทศกาล ที่เฉลิมฉลองกันทั่วโลกนะครับ ก็คือ วาเลนไทน์นะครับ วันแห่งความรัก วันนี้คุยเฟื่องเรื่องภาษานะครับ ในธีมของ Words and their stories นะครับคำและเรื่องราวของคำผมก็จะนำเอาเรื่องราวของวันแห่งความรักนะครับ ที่ไปที่มาที่เป็นตำนานนะครับ สืบทอดกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีนะครับ จนถึงวันนี้ เราก็มีการเฉลิมฉลองกันนะครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าหลายท่านนั้นเฉลิมฉลองไปตามกระแสนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทราบนะครับว่าวาเลนไทน์มีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ เริ่ม จากประเทศไหน ทำไมถึงเป็นวาเลนไทน์นะครับ อยากจะให้ทราบนะครับ ความเป็นไปเป็นมานะครับ การเฉลิมฉลองนะครับ ก็จะได้เข้าใจถึงบริบทนะครับ ของการที่มีวันสำคัญขึ้นมาหนึ่งวันนะครับ ที่เฉลิมฉลองกันทั่วโลกนะครับ แล้วลองดูนะครับว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยเรายังมีความรู้สึกนะครับ ที่จะมีความสุขกับวันเหล่านั้นนะครับ เหมือนเดิมหรือไม่นะครับ เรื่องของวันแห่งความรักนะครับ ก็เป็นตำนานนะครับที่เล่าขานกันว่าเมื่อประมาณ 700 ปีมาแล้วนะครับ ก็มี สองวีรชนคนกล้านะครับ ผู้ที่ยอมเสียสละ ยอมทนทุกข์ทรมาน และตายนะครับ เพื่อปกป้องความเชื่อความศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้านะครับ วีรชนคนแรกนะครับ เป็นพระนักบวชชาวโรมันนะครับ ก็เป็นนายแพทย์ด้วย ยอมรับเคราะห์กรรมจากการ ถูกทรมานนะครับ ฝังทั้งเป็นโดย คำสั่งนะครับ กวาดล้างชาวคริสเตียน จากจักรพรรดิคลอดิอุสที่สอง ส่วนวีรชนอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นพระระดับบาทหลวงแห่งเมืองเทอร์นิในประเทศอิตาลีเช่นกันนะครับ แล้วก็พระทั้งสองรูปนะครับ ก็โดนคำสั่งนะครับ ให้ประหารด้วยคำสั่งนะครับ จากจักรพรรดิคลอดิอุสทั้งคู่นะครับ ที่ในเวลาต่อมานะครับ พระสันตะปาปาแห่งโรมได้ สถาปนานะครับสองวีรชนผู้ยอมตายเพื่อความศรัทธาในคริสตศาสนาดังกล่าว ให้เป็นนักบุญด้วยกันทั้งคู่ โดยมีชื่อว่า วาเลนตินุสนะครับ หรือเซนต์วาเลนไทน์นะฮะในภาษาอังกฤษนั่นเอง และกำหนดให้มีวันที่ระลึกถึงนักบุญทั้งสองในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ สืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะนะครับในแวดวงของคริสตศาสนิกชน นิกายโรมันคาทอลิกนะครับ ใน โลกนะครับ ศาสนาคริสต์แบ่งออกเป็นหลายนิกายนะครับแต่นิกายที่รู้จักกันทั่วไปนะครับก็มีโปรเตสแตนต์แล้วก็โรมันคาทอลิกนะครับซึ่งนับถือ พระแม่มารีอานะหรือมาเรียนั้นนะครับซึ่งต่างจาก ของโปรเตสแตนต์นะครับก็จะนับถือพระเยซูคริสต์นะครับ ทีนี้วันแห่งความรักนะครับ มาเกี่ยวข้องกับนักบุญทั้งสองอย่างไรนะครับ ก็คงต้องบอกนะครับว่าวันแห่งความรักนั้นไม่มีสิ่งไหนเลยนะครับที่เกี่ยวโยงกับนักบุญวาเลนไทน์นะครับเพียงแต่วัน แห่งความรักนะครับ บังเอิญมาจัดในวาระเดียวกันนะครับของ Saint Valentine's Day เท่านั้นเองนะครับ ก็คือสรุปแล้วนะครับไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องอะไรกันทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้เราคงแปลกใจนะครับว่าสมัยก่อนนะครับ ประมาณคริสตศักราชที่ 14-15 นะครับ เขาใช้คำนี้นะครับในความหมายว่าเป็นการเลือกคู่รักนะครับ ก็คือ the choosing of sweethearts นะครับ หรือไม่ก็เป็น the mating of birds นะ mating of birds ในภาษาฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ในภาษายุโรปอื่นๆก็ใช้ในความหมายเดียวกันนะครับ อย่างเช่นคำว่าวาลังเต็งนะฮะวาลังเต็งเขาแปลว่าวันที่นกนั้น มาจับคู่กันนะครับหรือคู่รักที่เลือกกันนะครับในวันนี้ ส่วนคำว่าวาลังตินนะฮะวาลังตินในภาษานะครับของทาง อิตาลีนะครับ <coughs> ก็แปลว่าสาวที่ถูกเลือก ในสมัยโน้นนะครับเขายังไม่มีการส่ง การ์ดกันนะครับ ก่อนหน้าวัน นักบุญวาเลนไทน์หรือ The Eve of Saint Valentine's Day นะครับชาวบ้านเขาก็จะจัดงานรื่นเริงนะครับให้กับพวกหนุ่มๆสาวๆโดยเขียนชื่อนะครับของ บรรดาสาวๆเนี่ยให้กับพวกหนุ่มเนี่ย จับสลากนะครับ หนุ่มคนไหน จับสลากได้ ชื่อของสาวใดนะครับ ก็จะต้องควงคู่เป็นแฟนกับสาวคนนั้นนะครับไปอย่างน้อยนะครับก็1ปี ทีนี้ต่อมาในคริสตศักราชที่16นะครับประเพณีจับสลากนะครับดังกล่าว ก็ได้กลายรูปมาเป็น <coughs> การเขียนถ้อยคำ โคลงกลอนนะครับคำหวานๆลงไปใน แผ่นกระดาษนะครับ ส่งให้กันแทน แล้วก็เมื่อศตวรรษที่ 18 นี่เองนะครับแผ่นกระดาษสื่อความรักดังกล่าวนะครับก็ได้พัฒนานะครับเป็นการ์ดลวดลายสีสันสวยงามนะครับ เป็นรูปหัวใจบ้าง เป็นรูปดอกไม้บ้าง ตลอดจน ภาพวาด ของผู้หญิงสาวบ้างนะครับ เรียกว่า ประดิษฐ์ประดอยให้เป็นการ์ดพิเศษนะครับที่จะส่ง ให้กันและกันเลยนะครับ ชายส่งให้หญิงก็ได้นะครับหญิงส่งให้ชายก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมา จับสลากแล้วก็ต้องควงคู่กันนะครับเป็นเวลา1ปีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับแต่ก็จะส่งการ์ดให้กันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีความรักอยู่ในหัวใจแทน ส่งให้กันและกัน ในวันระลึกถึงนักบุญวาเลนไทน์นะครับหรือ Saint Valentine's Day ก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับโดยถือเอาวันนี้เป็นวันฉลองเป็น Lovers Festival ของคนที่มีความรักเปี่ยมล้น ที่จะมอบให้แก่กันและกันนะครับ หรือเรียกวันนี้เสียใหม่นะครับตัดคำว่า Saint ออกนะครับก็เป็น Valentine's Day นะครับมี apostrophe s ด้วยนะครับ วันที่ระลึกนักบุญ กับวันแห่งความรักนะครับ จึงไม่มีอะไรนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกันเลย หญิงสาวใดที่ได้รับการ์ดดังกล่าวนะครับ หรือได้รับของขวัญนะครับในวันที่ว่านี้นะครับก็เรียกหญิงสาวผู้นั้นว่า เป็น Valentine คำว่า Valentine นะครับเป็นนามทั่วไปนะครับหรือที่เรียกว่าเป็น generic นะครับ แต่ว่าสะกด เหมือนกับ ชื่อเฉพาะของนักบุญนะครับ ส่วนหนุ่มๆนะครับมักจะเขียนในการ์ดถึงสาวสวยนะครับด้วยถ้อยคำออดอ้อนนะครับแล้วก็มีหยั่งเชิงด้วยนะครับเช่นบอกว่า be my Valentine ก็แปลว่ามาเป็นแฟนผมเถิดนะครับ โดยไม่ต้องใส่ชื่อเสียงเรียงนามของตนไว้ให้สาวรู้นะครับ สาวที่ได้รับนะครับก็จะต้องเดาเอาเองนะครับว่าใครนะครับส่งการ์ดมาให้ ทีนี้พอได้รับ ตอบจากฝ่าย สาวนะครับ ก็จะได้รับตอบเป็นการ์ดแบบเดียวกันนะครับก็คือสาวเขาก็เดาใจถูกนะครับว่าเป็นใคร เพราะใจตรงกันนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการบอกใบ้จากสาวว่าโอเคนะครับไม่ขัดข้อง ส่วนฝ่ายหนุ่มนะครับเมื่อได้รับการ์ดตอบมานะครับก็จะดีใจนะครับ บางคนก็ตะโกนนะครับบอกคนเข้าไปทั่วนะครับว่า I am in love นะครับผม มีแฟนแล้วผม ตกในห้วงแห่งความรักแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ I'm in love จึงกลายเป็นประเพณีปฏิบัติกันสืบมานะครับว่า หากเราส่งการ์ดวาเลนไทน์ให้ใครนะครับก็ไม่ต้อง ใส่ชื่อผู้ส่งแล้วก็ปล่อยให้คนที่รับการ์ดใช้เวลาเดาเอาเองนะครับว่าใครส่งให้นะครับ ทีนี้พอกลับมาถึงดูประเทศไทยกันบ้างนะครับของคนไทยนี่ต้องเรียกว่าเป็นนัก ที่ชอบทำอะไรเกินนะครับแล้วก็จินตนาการไปแล้วก็ทำเรื่องบางเรื่องนะครับมากกว่า เจ้าของวัฒนธรรมด้วยซ้ำไปนะครับ สิ่งที่คนไทยนะครับเอา เทศกาลวันแห่งความรักมาปฏิบัติกันนะครับก็มาส่งการ์ดให้กันบ้างนะครับซึ่งก็ พี่ไทยเราเองก็จะประยุกต์นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนเสียใหม่โดยเฉพาะคนหนุ่มๆสาวๆก็จะส่งการ์ด หรือบัตรอวยพรวันวาเลนไทน์นะครับส่งกันให้ว่อนเลยนะครับ แต่ละคนจะส่งกันหลายๆใบนะครับ แล้วก็ระบุชื่อเสียงเรียงนามนะครับให้กับ ผู้รับได้รับรู้ซะเลยนะครับ แถมพอเจอกันก็ทักทายกันด้วยวลีหวานๆนะครับบอก Happy Valentine's Day บางคนก็อาจจะ มอบนะครับช่อดอกกุหลาบสีแดงนะครับให้แก่กัน คู่สามีภรรยาที่อาจจะมีฐานะดีหน่อยนะครับก็อาจจะให้ ของขวัญราคาแพงนะครับแก่กันในวันวาเลนไทน์ก็ได้นะครับก็แล้วแต่แต่ละบ้านนะครับแต่ละคู่ แต่ตามคลับบาร์ต่างๆก็ต้องเรียกว่าเป็น ช่วงเวลาที่ทำเงินทีเดียวนะครับก็จะจัดรายการพิเศษฉลองเอาใจลูกค้านะครับ มีขำๆนะครับบาง ร้านตามบาร์นะครับอาจจะมีวันพิเศษนะครับวันวาเลนไทน์ก็ให้มีการจูบฟรีนะครับ <laughs> หรือบางทีถึงขนาดว่าให้หิ้วผู้หญิงออกไปนะครับฟรีๆนะครับ ก็เรียกว่าทำกันแบบไทยๆนะครับสไตล์ฝรั่ง ฝรั่งเจ้าของตำรับก็ มาเห็นนะครับก็งงเลยโอ้โหไปกันได้ถึงขนาดนี้นะครับ แต่ก็เช่นเดียวกันนะครับฝ่ายที่เป็น conservative หรือเป็นคนที่อนุรักษ์บางคนนะครับก็มีการ ตำหนินะครับว่าไปรับวัฒนธรรมบ้าๆบอๆอะไรนะครับมาจากฝรั่งนะครับแต่จริงๆฝรั่งเขาไม่รู้เรื่องนะครับพี่ไทยเรา มีการมาจินตนาการสร้างสรรค์นะครับให้เกิดบรรยากาศสนุกสนานกันไปนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับ ของคุยเฟื่องเรื่องภาษาที่จะทำให้ทุกคนทราบนะครับที่ไปที่มานะครับ บางคนก็ไปพยายามเชื่อมโยงนะครับว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะครับเป็นความรักของนักบุญ ที่ เสียสละนะครับเพื่อจะปกป้องศาสนาเมื่อได้รับคำสั่งนะครับให้ นำไปประหาร ก็เป็นวันที่เป็นความรักที่แท้จริงบางคนก็ใช้กุหลาบสีดำอะไรต่างๆนะครับก็แล้วแต่จะจินตนาการปฏิบัติกันไปนะครับแต่ข้อเท็จจริงนะครับวันสองวันนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องดีๆนะครับจากคุยเฟื่องเรื่องภาษาในวันนี้นะครับเป็นตอนแรกของปี 2510 265 นะครับ ก็มาพบกันใหม่นะครับในเรื่องราวสนุกๆนะครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับฟังกันเพลินๆนะครับ Pipat Wongwiwat ลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามสวัสดีครับ